มี FC ทางช่องครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่ครับ รางวัลที่ 1 ครับ 18 ล้านนะครับ นี่ครับ 059 696 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งสายใต้ครับ เลขวิ่งสายใต้ล่างอย่างเดียวนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของ FC เพิ่นว่าเพิ่นถูกรางวัลที่ 1 ครับผมเนาะ ถูกรางวัลที่ 1 นะ พหัสนะ 18 ล้านครับผมเนาะ โอ้โห ครับผมเนาะ นี่ครับ ถูก 18 ล้านนะครับ 059 696 ครับ ถูก 18 ล้านนะครับ ถ้าผมถูกนะครับเนาะ จะไปแจก FC ทางช่องนะครับผมเนาะ 18 ล้านครับผมเนาะ เพราะว่าผมเกิดมาครับผมเนาะ ไม่เคยถูกครับผมเนาะ รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 ครับ ไม่เคยถูกสักรางวัลนะครับ ถูกแค่เลขท้าย 3 ตัว เลขท้าย 2 ตัวครับผมเนาะ แล้วก็เลขหน้าครับผมเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นถูก นี่ครับ 18 ล้านนะครับ 18 ล้าน ถูก 3 ใบครับผมเนาะ 059 696 ครับ ขอแสดงความดีใจกับ FC ทางช่องเด้อครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถืก 18 ล้านครับผม ถูก 18 ล้านครับ นี่ครับ ผลเลขออกครับผมเนาะ 059 ครับ 696 ครับ รางวัลที่ 1 นะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งสายใต้ครับ อยู่ที่อำเภอทับปุด จังหวัดพังงานะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ 1 สิงหาครับ ให้ 0 ครับ เลขออก 50 ครับ 16 สิงหาครับ ให้ 3 ครับ เลขออก 63 ครับ 1 กันยาครับ ได้ 1 ครับ เลขออก 31 ครับ แล้วก็ 16 กันยาให้ 7 เลขออก 58 ไม่เข้าครับ 1 ตุลาครับผมเนาะ ให้ 7 ครับ เลขออก 77 นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ ให้ 9 มาครับผมเนาะ 9 ขึ้นบนนะครับ ก็ถือว่าไม่เข้านะครับผมเนาะ นี่ครับ เสียงแหบเสียงแห้งครับผม เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยสบายครับผมเนาะ เลขวิ่งสายใต้ครับ อยู่ที่อำเภอทับปุดนะครับผมเนาะ เลขวิ่งสายใต้ครับผม ล่างอย่างเดียวครับ แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามนะเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวนะ นี่ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ6กับ5มาที่6นะครับ6มาทั้งบนทั้งล่างครับสูตรเดินดี1 2 3 1ลงล่างครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่3 8 5กับ6 6มาทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะรอก่อนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ FC ทางช่องครับผมเนาะที่ถูกรางวัลที่1ครับ18ล้านนะครับผมเนาะ ถูก18ล้านเลยโอ้โหถ้าผมถูกนะครับผมจะ แบ่งปัน เส้นต่างๆในช่องผมแล้วก็จะ จับรางวัลครับผมเนาะแบ่งปันครับผมเนาะเหลือไปประมาณ10ล้านพ่อครับผมเนาะอีก8ล้านครับผมแจกครับผมเนาะ18ล้านครับผมโอ้โห ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกเลย รางวัลที่1ก็ไม่เคยถูกรางวัลที่2ก็ไม่ถูกรางวัลที่3ก็ไม่เคยถูกรางวัลที่4ก็ไม่เคยถูกรางวัลที่5ก็ไม่เคยถูกครับผมเนาะถูกยากมากครับผมเนาะเพราะว่ามี6ตัวครับผม ผมซื้อวันละประมาณ30ถึง40 50ใบ ไม่เคยถูกจักเถื่อครับผมเนาะถูกแค่เลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวเลขหน้าครับผม มาดูของหนุ่มสารคามก่อนดีกว่าครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับนี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ครับผมเนาะเข้ามา8งวดติดต่อกันครับงวดที่9มาครับผมเนาะให้1ครับ1ลงล่างไม่เข้านะครับ งวดนี้นะครับให้0มาครับ วิ่งบนตัวเดียวของหนุ่มสารคามนะครับงวดนี้ให้0นะครับ โอเค มาครับมาดูเลขวิ่งสายใต้ดีกว่าครับผมเนาะ เลขวิ่งสายใต้ครับผมอยู่ที่อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วไหมากเก่าครับผมเนาะ9ขึ้นบนครับให้ล่างขึ้นบนนะครับ มาครับผม เลขวิ่งสายใต้ครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอม ดึงคลิปผมจาก YouTube ครับผมเนาะไปลงทั้งเพจปลอมแล้วก็เฟซปลอมนะครับเยอะมากครับผม แล้วก็กลุ่มปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมเนาะ ติดตามผมได้ครับผมทาง YouTube ครับพิมพ์คำว่าพหัส channel นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับผมเนาะพหัสคนเดิมนะครับ เลขวิ่งสายใต้ครับ เลขวิ่งสายใต้ อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวครับ งวดนี้ให้ที่ 9 ครับ บ่จับคู่ให้ครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผม เน้นวิ่งนะครับผม ไม่จับคู่ให้นะครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ เลขวิ่งสายใต้อำเภอทับปุด จังหวัดพังงานะครับผมเนาะ นี่ครับ 9 เม็ดเดียวครับ 9 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ มี FC ครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นถูก 059696 ครับ ถูก 18 ล้านนะครับ โอ้โห ครับผมเนาะ อยากถูกแบบนี้จังเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ